พี่ชายแป้งเขาหายตัวไปเป็นสิบปีแล้วนะคะ ฉันก็ยังมีความหวังนะคะ ฉันต้องได้เจอเขาอีกแน่ๆค่ะ
ผมอยากจำอดีตให้ได้ครับ
อดีตของภูเนี่ยมันสำคัญกว่าแม่ใช่ไหม
ความทรงจำมีค่ามากแค่ไหน
คุณภู ถ้ายายเจอพี่ป้อง ยายจะจำพี่ป้องได้ไหมจ๊ะ
ทำไมจะจำไม่ได้
ถ้าพี่ป้องเจอแป้ง พี่ป้องจะจำแป้งได้ไหม
พี่ภูต้องมีลิตาคนเดียวเท่านั้นค่ะลูก
คุณนรินทร์
แต่ผมรักแป้ง
แม่ไม่มีวันให้ภูรักกับมัน ถ้าภูเห็นมันสำคัญกว่าแม่ เราจะได้เห็นดีกัน
ไป คุณภูก็รู้นี่คะว่า มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ